ให้เป็นรางวัลกับเพื่อนๆ พอมาอยู่เขาค้อแล้วอากาศมันดีก็เลยขี้เกียจนะคะ มีคนเขาโดนโกงจากการจากมิตร แล้วเราจะให้กำลังใจเขายังไงผมเองไม่มีไม่รู้จะพูดยังไงให้เขามีกำลังใจต่อนะคะ จริงๆแล้ว พี่เกดก็เจอเจอหลายๆคนแม้กระทั่งพระเนี่ยค่ะ พระที่อยู่กับหลวงตาเนี่ยก็มีบางองค์นะ โดนโทรมาหลอกเรื่องของภาษีเรื่องของใบแจ้งความแล้วท่านอยู่ทางธรรมท่านไม่ได้อยู่ทางโลกนะคะ คราวนี้ก็ไปหมดเลยค่ะ โดนโดนเป็นหลายหมื่นนะคะหลายหมื่นนะคะ การที่จะพูดให้กำลังใจยังไงดี เอาจริงๆแล้วอะค่ะ คนที่เสียไปเนี่ยจริงๆเขาอยากได้เงินคืน สิ่งที่แบบว่าตัวพี่เกดได้ได้มีโอกาสทำแต่ว่ากับพระพี่เกดไม่ได้แตะตัวนะ กับคนอื่นๆที่โดนหลอกพี่เกดก็บอกว่าโชคดีมากเลยที่โดนโดนแค่นี้ ไม่มีเรื่องบังเอิญเลยเลยที่เราจะได้สร้างบารมีกับคุณมิตรคนนี้นะคะ เงินที่เราได้ไปเราไม่รู้หรอกว่าเป็นค่านมค่าข้าว ค่ารักษาพ่อแม่ของเขาหรือเปล่า มันก็มีแหละว่านายทุนใหญ่อาจจะแบบว่าเป็นคนที่ใส่แบรนด์เนมประโคมตัวถมอะไรเงี้ย เราไม่ต้องไปมองถึงจุดนั้น แต่ว่าเพื่อนเราที่เสียไปเนี่ยค่ะ ในทางโลกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราเสียเปรียบเราโดนหลอกเราเจ็บใจ แต่ในทางธรรมและในทางกรรมเงินก้อนนั้นคือเงินที่มีโอกาสได้สร้างบารมี ซึ่งการสร้างบารมีในอนาคตเนี่ยสมมติโดนไปแสนหนึ่งแสนหนึ่งตรงนี้ไม่รู้จะซื้อบริวารได้ขนาดนี้หรือเปล่า ดังนั้นแล้วเนี่ยแทนที่จะแบบว่าเหมือนกับว่าตอนนี้คลื่นบุญมันไม่เข้าเราบารมีเรามันไม่ไม่ได้หมุนเวียนมันไม่ได้เกิดเนี่ยเพราะว่าเรามัวแต่เสียใจแล้วก็เจ็บใจอะค่ะเราเจ็บใจทำไมทำไมถึงทำโอ๊ยถ้าวันนั้นไม่โอนไปนี่ถ้าเราแบบเอะใจสักนิดนึงเนี่ยการคิดอย่างเงี้ยเป็นการเชื่อมกระแสสายใยกรรมนะคะมันทำให้ใจเราถูกดิ่งเกมกรรมมันจะดึงเราลงไปว่าจงอย่าเฟื่องฟูเพราะในจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วในเหตุการณ์นั้นนะคะสิ่งที่มันแทรกมาด้วยถ้าเป็นจากทวยเทพเทวดาฟากฟ้าใช้กรรมให้หมดเอาไปเลยนะปล่อยให้มันไปเลยสละให้ได้แล้วไปเอาทรัพย์ใหม่ก้อนใหญ่ในภายภาคหน้าดังนั้นแล้วจริงๆตรงเนี้ยเงินเนี้ยค่ะคือเงินที่เราทุ่มแทนที่จะแบบว่าวันนี้สิบบาทวันนี้ร้อยบาทมะรืนนี้อีกสองร้อยบาทเพื่อสะสมให้ได้แสนหนึ่งเราแค่ใส่ตู้มเดียวไปหนึ่งแสนบาทแม้เราจะเป็นหนี้ก็ตามแต่มันเป็นเงินที่เรามีโอกาสได้ทำทานบารมีที่จะสร้างบารมีของตัวเองส่วนตัวนะคะพี่เกดก็จะแนะนำทุกคนเลยว่าให้คิดไปเลยว่าเงินก้อนนี้หลวงปู่คะหนูขอใช้เงินก้อนนี้เป็นฐานเป็นทานในการสร้างบารมีของตัวหนูเองใครที่ได้ไปก็ขอให้เขาโชคดีมีความสุข และได้ดำเนินชีวิตได้คล่องตัวจากเงินก้อนนี้ของหนู และบารมีที่หนูคิดสละในครั้งนี้ โดยที่ไม่มีความห่วงแหนไม่มีความเจ็บใจใดๆ หลวงปู่คะ ส่งก้อนใหญ่ก้อนใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม มาให้หนูไม่ว่าจะเป็นทิศทางใดหนูอาจจะถูกหวยหนูอาจจะขายของหนูอาจจะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้หนูได้รับความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม หนูสละแล้วนะคะ หนูทำตามคำสอนของหลวงปู่หลวงตา อย่างไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขแล้ว อย่าให้ชีวิตของหนูต้องบงบงนะคะ ชีวิตของหนูจะต้องรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ราบรื่นและสำเร็จหลวงปู่คะ หนูขอสละก้อนนี้ไป หนูเชื่อมั่นในคำสอนของหลวงตา หนูจะตั้งใจสวดมนต์ถวายและอัดพลังบุญไปให้ทั้งเขา แล้วก็ครอบวิมานให้กับตัวหนู ฉะนั้นแล้วหนูจะต้องได้ทรัพย์ก้อนใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ส่วนตัวพี่เกดเนี่ยก็จะบิดความรู้สึกของหลายๆคนด้วยตรงนี้ค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้ตัวหรอกว่าทั้งชีวิตเนี่ยเราทำบุญเป็นล้านๆเลย เพียงแต่ว่ามันค่อยๆทยอยทยอยทยอย เราทำทานบารมีเป็นล้านๆเลยนะคะ แต่เราค่อยๆทยอยทยอยทยอยทำนะคะ อืม นะคะ เราค่อยทยอยทำบางทีก็เป็นล้านเลย แต่อันเนี้ยโชคดีได้หน้าใหญ่หน่อยนะคะ บอกว่าก้อนใหญ่หน่อย เราโชคดีแล้วที่ได้ทำนะคะ ยุงยิงบอกว่าคิดว่าเราเคยติดหนี้เขามาแล้วก็ให้เลิกแล้วต่อกัน บางครั้งเนี่ย มันหลอกมันหลอกใจตัวเองไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าเราเรา มันไม่เห็นเป็นรูปธรรมอะว่ามันไม่เห็นเป็นรูปธรรมว่าเฮ้ยเคยไปติดค้างกันตอนไหนทำไมต้องเอาไปกันทีเป็นแสนเลยเหรอ โอ้หมดบัญชีเลยนะเนี่ย คือมันมองไม่เห็นเป็นรูปแบบว่าเคยไปทำอะไรเขามา แล้วมันเหมือนกับการหลอกตัวเองค่ะ ซึ่งสมองเรามันไม่ได้โง่ไง ความจริงที่มันเกิดขึ้นคือ เราต้องจ่ายเงินตรงนั้นออกไปด้วยความกลัวด้วยความไม่รู้ด้วยความโลภนะคะ ความกลัวความโลภความรักตรงเนี้ยเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์ใช่ไหมเราไม่รู้สมองมันเรียนรู้ตรงนั้นว่าเรารู้ไม่เท่าทันนะคะ เรารู้ไม่เท่าทัน เพราะฉะนั้นพี่เกดเลยมองว่า เอ๊ะ เราจะได้ประโยชน์อะไรจากการสลับทรัพย์ตรงนี้ออกไป คือถ้าแบบว่ามานั่งคิดว่า เออก็เลิกแล้วต่อกันไป มันมีความรู้สึกว่ากูไม่อยากให้คนขี้โกงอะ <laughs> นะคะ ไม่อยากให้คนขี้โกงแล้วแบบ แต่ชาตินี้มันมาโกงนะ มันเอาไปแบบซื้อ Hermès หรือเปล่าก็ไม่รู้ในขณะที่เรายังถึงถือถุงผ้าโลกร้อน คือมันรู้สึกไม่ใจมันไม่ใส มันไม่บริสุทธิ์เต็มที่อะค่ะ เพราะฉะนั้นพี่เกดเลยบิดมุมมองเลยว่า เอ๊ะ เราได้อะไรจากตรงนี้ เพราะครูบาอาจารย์คือหลวงตามาเนี่ยค่ะ ท่านทำให้เห็นเป็นให้ดู เวลาท่านให้ขอทานหรือให้ใครนะ เต็ปทีหนึ่งอ่ะพันหนึ่งนะคะ แบงค์พันหลวงตาบอกว่าให้ไปทีหนึ่งเขาต้องจำเราให้ได้ เขาก็จะชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลวงตาจะแบบกระตุกต่อมของการบริจาคเลยอะค่ะ แทนที่จะแบบปกติเนี่ยให้ให้ขอทานหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบยี่สิบบาทห้าสิบบาทนี่เราก็รู้สึกว่าแบบเจ๋งแล้วนะคะ จากเหรียญเนี่ยเราให้เป็นแบงค์เรารู้สึกว่าเจ๋ง แต่หลวงตาเนี่ยให้เป็นพัน พี่เกดก็ถามว่าโอ้ยใครจะไปรู้แล้วว่า หนึ่งพัน ของของเราเนี่ยเขาจะประทับใจไปขนาดไหน แล้วใจที่จิตของเขาที่มันประทับใจอะค่ะ มันจะทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะพัฒนาชีวิตของตัวเขาเนี่ยให้มันดีขึ้นแล้วได้มีโอกาสเนี่ยแจกแบงค์พันอย่างเงี้ยกับคนอื่นบ้างนะคะ คราวนี้มันย้อนกลับมาที่ตรงนี้ค่ะ พี่เกดมองเห็นอย่างบางทีคนมาแบบว่าหลวงตาคะขอรถหลวงตาให้กุญแจรถไปเลย แล้วก็เขาก็ขับออกไปเลย แล้วคนคนนั้นเนี่ยเป็นมิจฉาชีพด้วยนะ พี่แบ็คเนี่ยยังถึงขั้นแบบวิ่งลงไปแล้วก็บอกว่าโอ้ยคนนั้นเอารถไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือรู้กิตติศัพท์ของคนคนนี้ค่ะ ว่าเป็นคนที่แบบหาเงินจากจิตศรัทธาอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่หลวงตาบอกเราให้เขาไปแล้วให้เขาไปเลย เดี๋ยวเราก็มีคันใหม่นะคะ แล้วพี่เกดก็มานั่งแบบดูว่าแบบในทางโลกเนี่ยรู้สึกว่าหลวงตากำลังถูกหลอกเอารถไป แต่ในทางธรรมและในทางกรรมหลวงตากำลังสร้างบารมี พี่เกดเลยจดจำโมเมนต์นั้นมาค่ะว่าไม่ว่าพี่เกดจะเสียอะไรไปหรือเพื่อนพี่เกดเนี่ยที่เคยเล่าให้ฟังเรื่องของเครื่องเพชร เรื่องของทรัพย์สมบัติหรืออะไรต่างๆนะคะ พี่เกดก็บอกว่าใครจะไปรู้หรอว่าตรงเนี้ยป๊าป๊าหม่าม้าหรือว่าตัวเราอะกำลังสร้างบารมีซื้อบริวารในอนาคต คนคนนี้นะคะ หรือใครที่มีส่วนในการที่แบบได้รับเงินจากเราไปแก๊ง call center หรือคุณมิตรตรงเนี้ยนะคะ ที่ได้รับส่วนจากเงินที่เราเนี่ยโอนออกไป คือคนที่จะมาเป็นขี้ข้าในอนาคต เขาจะมาเป็นบริวารหรือขี้ข้าในอนาคต พี่เกดคะแต่หนูจะไม่เกิดแล้วอ่ะหนูไปยุคพระศรี ยุคพระศรีก็ต้องมีบริวาร พวกเขาก็จะมาเป็นบริวารของตัวเราต่อให้เขามาเกิดเป็นในยุคพระศรีไม่ได้นะ บางทีเขาอาจจะไปตายตายเกิดเกิดตายตายเกิดเกิดอีกไม่รู้กี่ชาติ แล้วก็ได้ไปเจอกันในยุคพระศรีก็ได้ เขาอาจจะต้องไปตกนรกตามกรรมเขาก่อน อันนั้นคือเรื่องของเขา แต่ในส่วนของเราอะค่ะ จะมีจิตที่ต่อสายใยบุญ เราจะคิดบวกยังไงให้ใจเราไม่เสียหาย ต้องเป็นการคิดบวกที่ไม่หลอกตัวเอง การคิดบวกที่ไม่หลอกตัวเองเนี่ย พี่เกดจะคิดเลยว่าเรื่องเนี้ยมันให้ประโยชน์อะไรกับชีวิตพี่เกด อย่างสมมุติพี่เกดเจอคนแทงข้างหลังนะคะ เจอคนแทงข้างหลัง เจอคนทรยศต่อความรู้สึกเรา สมมุติเนาะ อันนี้เป็นเรื่องสมมุติเนาะ แบบเราเคยดีเคยให้ใจแต่มาพูดลับหลังเราไม่ค่อยดีปุ๊บ สิ่งที่พี่เกดได้เนี่ยคือได้แผ่เมตตาค่ะ พี่เกดก็มีความรู้สึกว่ามันเสียความรู้สึกแหละ แต่อุ้ยเราเสียดายบุญนะปุ๊บ สิ่งที่พี่เกดคิดโชคดีจังเลยที่รักกันแค่นี้ได้รู้เร็วนะคะ ได้รู้เร็ว จะได้ไม่ต้องเสียเวลารักไปให้มากกว่านี้ ยิ่งรักมากกว่านี้พี่เกดอาจจะยิ่งเจ็บมากกว่านี้ก็ได้ ขอบคุณหลวงปู่นะคะ ที่ผุดเรื่องนี้ขึ้นมาทำให้หนูได้มองเห็น เพราะก่อนหน้านี้ตอนที่หนูรักเขาเนี่ย หนูจะลำเอียงมากเลยเขาจะทำอะไรเขาจะพูดอะไรเราจะไม่สนใจเลย แต่ตอนนี้เรารู้สึกแค่ว่ารักทุกคนไว้ใจเพียงบางคนไม่เกลียดใครเลยสักคน ขอบคุณหลวงปู่หลวงตาที่หนูให้ทำให้หนูได้เอาคำสอนนี้มาใช้ แค่หนูไม่ต้องรักเขาไปมากกว่าเดิม แต่หนูก็ไม่เสียเวลาไว้ใจเขาอีกต่อไปต่างคนต่างอยู่อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย พี่เกดก็มองว่าประโยชน์ของเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นคือพี่เกดก็ไม่ต้องไปทุ่มพลังชีวิตเนี่ยค่ะ คิดถึงเขาเป็นห่วงเขากังวลเขากลับมาอยู่กับคนที่รักกันที่นั่งได้นั่งสวดมนต์ด้วยกันเออตอนนี้จะฟราไปให้พี่หนุ่มยังไงพี่มอนยังไงพี่วรายังไงพี่สศิรัญญาบดียุ่งยิงคุณเกษลาน้องปุ้ยนะคะใครต่อใครหรือคุณเก๋เนี่ยพี่เก๋จะแบบส่งไปให้ยังไง โอ้ยแค่นี้ก็ม่วนแค่นี้ก็เพลินขอบคุณมากเลยค่ะเพราะเรื่องนี้มันทำให้พี่เกดขยันในการที่จะส่งกำลังบุญไปให้กับคนที่ยังรักกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้รักไม่รักไม่รู้มั่วซั่วเลยแต่พอมันเกิดเรื่องจึกใจปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อมาคือแบบ ไม่อยากเสียบุญนะคะเสียดายบุญปุ๊บไม่อยากติดกับดักเกมกรรมพี่เกดก็จะแบบปุ๊บมีวินัยในการส่งบุญให้กับคนที่รักแล้วคลื่นมันหนาแน่นเพราะว่าพี่เกดจะโฟกัสมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ล้วนแล้วแต่เป็นหนทางให้เราได้ฝึกและได้สร้างบารมีพี่เกดก็ต้องขอบคุณนะคะแต่ว่าเรายกตัวอย่างตรงนี้ได้เพราะว่าโอเคเราฝึกใจเราซิทอัพหัวใจจนมีกล้ามเนื้อที่มันแข็งแรงประมาณหนึ่งแล้วสำหรับหลายๆคนเนี่ย นะคะ โดนคุณมิตรอ่ะอย่างคุณเก๋บอกว่าโดนมิตรค่ะเงินค่าเช่าเดือนนั้นไม่มีจ่ายเลยค่ะสุดท้ายแล้วคำว่าเดือนนั้นมันคืออดีตแล้วปัจจุบันเนี่ยชีวิตเดินต่อได้หรือยังคะก็เดินต่อได้แล้วเนาะต่อให้ช่วงนั้นเนี่ยมันจะทุลักทุเลทรงตัวไม่ดียังไงแต่เราก็แบบแถกแถกไถไถเนื้อตัวถลอกปอกเปิดแต่เราก็ยังเดินมาได้ไกลกว่าเก่าแผลเป็นที่เห็นอยู่นั้นให้รู้ว่าเฮ้ยเราโคตรเก่งเลย ครั้งนั้นเราผ่านมันมาได้แม้ชีวิตในวันนี้จะยังแบบว่าได้เงินก้อนนั้นมาไม่ครบแต่เรายังมีชีวิตที่มีโอกาสได้ทรัพย์ภายในได้บันทึกบุญนะคะ บุญเนี่ยเงินแค่ไหนก็ซื้อไม่ได้นะเงินไม่ใช่เรื่องของบุญนะคะแต่เป็นเรื่องของใจที่ปล่อยวัวปล่อยควายปล่อยตัวเองออกจาก กงกรรมกับดักเกมกรรมที่เรามักจะผูกติดไว้ด้วยความคิดที่คิดถึงเรื่องแย่จนใจเรามันไม่ค่อยโอเคนะคะดังนั้นแล้วพี่เกดส่งกำลังใจให้กับผู้ที่สูญเสียในทุกๆคนเนาะเสียเงินเสียรู้เสียใจเสียความรู้สึกนะคะส่งกำลังใจให้รีบกลับมากู้ใจเราให้ได้ไวๆอย่าไปทำอะไรที่ให้เส้นสายใยบุญที่เราสวดมนต์ทุกวันเนี่ยมันไม่ต่อนะคะดังนั้นเชียงแหมงเชียงหัวมันกัดลิ้นไปเนาะแบบหลวงปู่หนูเสียดายเงินมากเลยค่ะแต่หนูจะตั้งใจสวดมนต์หนูเชื่อหลวงตานะคะหลวงตาบอกว่าคนสวดมนต์เนี่ยยังไงก็มีหลวงปู่จะประทานโบนัสมาให้ดังนั้นหนูจะสวดจนกว่าโบนัสก้อนนั้นจะมา ระหว่างนั้นนะคะตอนที่โบนัสยังไม่มาสิ่งที่เราได้มาแน่ๆคือหัวใจที่ไม่พังพินาศย่อยยับไปเพราะความคิดที่มันจี๊ดจี๊ดของตัวเราเองเห็นด้วยบอกค่ะเห็นด้วยบอกค่ะหลวงตาน่ารักเนาะ พี่เกดคิดดีนะคะ รักษาใจเราได้ด้วยเย้สาธุสาธุนะคะ เป็นสิ่งที่คิดจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ลงมือทำกับตัวเองจริงๆ เพราะว่าล่า